สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและก็ผู้ที่ท่านเข้ามารับชมนะครับผมครับวันนี้นะครับก็มาเจอกันของประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผม ก็วันนี้รวบรวมข้อมูลแนวทางนะครับรวมเด่นนะครับเลขเด่นนะครับอาจารย์ดังนะครับ มาเป็นแนวทางและก็ข้อมูลให้นะครับผมก็ครับผมคัดสรรหวยรัฐบาลที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดมาให้ทุกท่านนะครับหรือคอหวยรัฐบาลของเราได้ เลือกชมกันนะครับผมการันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ก็มีนะครับรวมเด่นอาจารย์ดังๆนะครับผมก็มีหลายอาจารย์หลายสำนักนะครับผมแล้วก็เลขล่าสุดคือเลขเด็ดเงินเทวดานะครับผมครับของล่าสุดก็ผลงานดีครับผมก็มาติดตามของงวดนี้นะครับผมครับผม รวมเด่นอาจารย์ดังของงวด วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับก็เข้านะครับผมก็มีนะครับผมที่ เข้านะครับก็มีของหวยไทยรัฐนะครับก็เข้า นะครับที่ให้มานะครับก็เข้าที่แปดหกหนึ่งนะครับผม ครับ ก็เป็นของหวยไทยรัฐนะครับที่เข้านะครับผม ครับแล้วก็มีของควายนำโชคนะครับผมก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม ครับก็เข้าอยู่สองสำนักนะครับของงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผมครับที่ให้ไว้นะครับเลขเด่นอาจารย์ดังนะครับผมก็งวดนี้ก็ลองมาตามดูวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับว่าจะมี เข้าหรือว่าจะหลุดนะครับก็มาลุ้นกันนะครับผมครับผมก่อนจะไปติดตามนะครับผมก็ขอฝากนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมครับครับผมมาชม แนวทางและข้อมูลของรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับผมครับมีก็มีของแม่นิลาซีนีนะครับผมให้แนวทางและเลขเด่นไว้นะครับผมก็มีนะครับ หกสี่ นะครับตามมาด้วยหกเจ็ด นะครับผม ตามมาด้วยเจ็ดสองนะครับ ตามมาด้วย เจ็ดศูนย์นะครับผมครับอันนี้แนวทางและข้อมูลของแม่นิลาสีนีนะครับหกสี่ หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์นะครับผมครับต่อมาของ นะครับแนวทางและข้อมูลของบ้านไผ่เมืองพลนะครับเด่นๆนะครับจับเด่นๆมาให้เลยนะครับก็คือห้าแปดนะครับ ห้าแปดนะครับ ห้าเจ็ด ครับผม แล้วก็หกเจ็ดครับผม ครับอันนี้จับเน้นๆเลยนะครับผมครับคราวนี้นะครับต่อมาเป็นแนวทางและก็ข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมก็แนวทางที่ให้เด่นๆไว้นะครับ เจ็ดเก้า ครับผม เก้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหกนะครับผมครับคือเน้นๆมาให้เลยนะครับผมครับต่อมาแนวทางต่อมานะครับผมเป็นการจับคู่ของไทยรัฐนะครับผมของไทยรัฐก็ให้แนวทางไว้ก็หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่ หกเก้า แล้วก็สี่สาม เลขสามตัว ครับ หก เก้าหนึ่งนะครับผมครับแนวทางต่อมาก็ของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับผม ลือลั่นสนั่นเมืองให้แนวทางนะครับ แปดสาม นะครับ แปดเก้า นะครับ ห้าเก้า นะครับผมครับ ต่อมานะครับแนวทางต่อมาลาภผล ภูลทวีนะครับผมให้แนวทางนะครับ สามเก้า นะครับผม หก ห้า แล้วก็ เจ็ด สองนะครับผมครับแนวทางต่อมานะครับเลขดังของคำชะโนดนะครับที่ให้เด่นๆไว้นะครับก็ห้าเก้าครับ ห้าเก้า เป็นเลขสามตัวนะครับหก สาม เก้านะครับผมครับ แนวทางต่อมาคู่โต๊ดบนนะครับให้แนวทางไว้ก็เก้าหก นะครับ เก้าหกกับเก้าเจ็ดนะครับผมครับ คู่โต๊ดบนนะครับผมครับแนวทางต่อมา เลขปลดหนี้นะครับผมให้แนวทางไว้นะครับผม สี่ศูนย์ นะครับ สี่ สามครับผมเลขสามตัว เจ็ด สี่ศูนย์นะครับผม ครับแนวทางต่อมานะครับเลขเด็ดปู่นาคนะครับผมให้แนวทางไว้เลขเด็ดปู่นาคนี้ก็ดังนะครับงวดสำหรับงานนี้นะครับผมให้ไว้หก หกนะครับผมตามไปด้วยสองห้า ตามไปด้วยสองเก้า นะครับผม ครับผมแนวทางต่อมานะครับผมเป็นแนวทางและข้อมูลของหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโต ก็ให้แนวทางไว้นะครับ สองสองนะครับ แล้วก็แปดสี่ นะครับตามมาด้วยหกสี่ ตามมาด้วยเลขสามตัวนะครับหนึ่ง สี่ เก้านะครับผมครับ แนวทางต่อมา ใบตองเขียวนะครับผมให้แนวทางไว้นะครับสอง สาม ห้า สาม ห้า สี่ สอง สี่ นะครับผม ครับแนวทางต่อมานะครับผมเป็นอ่างน้ำมนต์ตาทองนิ้วลายนะครับผมให้แนวทางไว้นะครับเลขสามตัว นะครับ เจ็ด หก สามนะครับ ศูนย์ หก นะครับ สี่ หกนะครับแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับผมครับมาตามต่อแนวทางและข้อมูลของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ก็ดังมากครับสำหรับงวดนี้นะครับผมก็ให้แนวทางไว้ก็เลขสามตัวนะครับเป็น ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับผมแล้วก็ ศูนย์ เก้า ตามมาด้วย ศูนย์ เจ็ดนะครับผมก็งวดนี้ก็ลองหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อจะมีเหลือนะครับผมครับแนวทางต่อมานะครับผมแนวทางข้อมูลของเจ้าแม่เกล็ดแก้วนะครับให้แนวทางไว้นะครับเลขสามตัว สี่ สอง เจ็ด นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยสอง เจ็ด แล้วก็เจ็ด สองนะครับผม ครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของไอ้ไข่วัดหัวทุ่งน้อยนะครับผมให้แนวทางไว้นะครับ หกหกนะครับ หกหกนี้ก็ชนกับ นะครับเลขเด็ดปู่นาคเลยนะครับ เนี่ยครับมาชนกันเลขเด็ดปู่นาคนะครับหกหก นะครับชนชนกับเลขเด็ดปู่นาคนะครับผมสำหรับไอ้ไข่วัดทุ่งน้อยให้ตัวเดียวโดดๆเลยครับหกหกนะครับผม ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของกุมารทองจุกดำนะครับผมให้แนวทางไว้นะครับ ก็สอง สี่ นะครับ หนึ่ง สอง เก้า หก แล้วก็หก เก้านะครับผม ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลรวมเด่นของ อาจารย์ดัง นะครับเกือบทุกสำนักนะครับไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม ครับ
ดู นะครับรวมเลขเด่นอาจารย์ดังเลขที่ชนกันนะครับผม ก็มีที่ชนเด่นกันแล้วนะครับ ครับดูที่ชนเด่นกันนะครับก็น่าจะมีเจ็ดสองครับผม เจ็ดสองนะครับ ของแม่นิลาซีนีนะครับผม ชนกับของ ลาภผลภูลทวีนะครับผมเจ็ดสองนะครับเลขที่ชนแล้วก็แม่เจ็ดแก้วนะครับผมสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับผม ก็ชนอยู่สามสำนักนะครับผมครับสำหรับเจ็ดสอง สองเจ็ดนะครับผมแล้วก็มีเลขที่ชนกันนะครับก็จับคู่ของไทยรัฐนะครับ สี่สาม ครับ สี่สาม ชนกับเลขปลดหนี้ครับผมสี่สาม ครับผม ครับเด่นๆที่ชนกันเลยนะครับผมแล้วก็มีอีกนะครับ อ่าหกหกนะครับเลขปู่นาคนะครับ หกหกเลขปู่นาคนะครับผม เลขปู่นาคหกสิบหก ชนกับไอ้ไข่วัดหัวทุ่งน้อยนะครับผมครับ นั่นคือเลขเด่นเลขชนกันนะครับผม
ครับก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับก็ขอฝากนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งนะครับติ๊งติ๊งนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล นะครับผมถ้าชมเสร็จแล้วดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับมาตามต่อที่เลขเด็ดเงินเทวดานะครับผม ก็มีผลงานดีนะครับผม ครับวันงวดนี้นะครับผมให้แนวทางและข้อมูลไว้นะครับบน นะครับ บน เด่น ห้านะครับผม เด่นที่ห้าเลขสามตัวที่ให้ไว้นะครับผม ศูนย์ แปด ห้านะครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ ตามมาด้วย สอง สาม เจ็ดนะครับผมตามมาด้วยสี่ เก้า สามนะครับตามมาด้วยห้า แปด สามนะครับผมถ้าเป็นเลขสองตัวนะครับให้ แปด ห้า แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับผมครับ อันนี้บนนะครับผมคราวนี้มาดูล่างนะครับ ล่าง ล่างให้เด่นนะครับ ให้เด่นที่เก้าครับผม ให้เด่นเก้าเลยนะครับผม เลขสองตัวนะครับผมก็มีนะครับ เก้าศูนย์นะครับ เก้าสอง แล้วก็เก้าสามนะครับคราวนี้มาเป็นเลขกันนะครับ เลขกัน บนล่างนะครับ บนบวกล่าง นะครับเลขกันนะครับบนล่างนะครับผมก็ให้แนวทาง นะครับ ศูนย์ สามนะครับตามมาด้วย สาม เจ็ดครับตามมาด้วย เจ็ด ศูนย์ครับ ตามมาด้วยเจ็ด สี่ ครับผม ตามมาด้วยแปด สามนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางเลขเด็ดของเงินเทวดานะครับผลงาน ถือว่าดีครับผม ครับก็มาดูว่าชนกับสำนักอื่นไหมครับที่ชนนะครับชนชนก็มีนะครับแปดห้านี้ก็เด่นมากเลยครับงวดนี้นะครับผมชนกับบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมครับศูนย์ห้านี้ก็ชนกับของกู่ซอกกล่าวนะครับผมครับ แล้วก็มีเก้าสามนะครับชนกับของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ศูนย์สามสามเจ็ดนี้ก็ชนกับของทรัพย์เศรษฐีนะครับผมแล้วก็สามสามเจ็ดนี้ชนกับแอดนางฟ้านะครับผม เจ็ดสี่นี้ชนกับของทับทิมทองครับผมแปดสามนี่ชนกับของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับผม ครับนี่ก็คือแนวทางและก็ข้อมูลนะครับของเลขเด็ดเงินเทวดานะครับผม ก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมครับท่านไหนที่สนใจนะครับจะเก็บเอาไปพิจารณาในการตัดสินใจนะครับหยิบจับไปเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็เก็บไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะหมดแผงก่อนก็ลองน่าจะหาได้อยู่นะครับผมครับถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับผมครับก็ขอฝากนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับผมครับก็ขอย้ำเตือนนิดนึงนะครับผมครับเรื่องราวนะครับเหล่านี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับพี่น้องคอหวยนะครับรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับผมข้อมูลและแนวทางนะครับหวยเด็ดงวดนี้นะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ก่อนจะจากกันนะครับก็ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ขอขอให้ทุกท่านโชคดีและก็เฮงๆทุกสู่ทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับผม